นี่ฮะให้ดูปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างพรกุศลนำเรือฝ่าคลื่นลมบริเวณชายหาดแม่รำพึงตำบลตะพงอำเภอเมืองจังหวัดระยองออกไปค้นหาร่างของเด็กวัยเก้าขวบที่ถูกคลื่นซัดจนจมลงไปในทะเลขณะลงเล่นน้ำกับครอบครัวเมื่อช่วงเย็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยเมื่อช่วงเช้าวานนี้ครับพันตำรวจตรีสุนันท์มณีเทพสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองระยองได้รับแจ้งว่าพบร่างของเด็กชายวัยเก้าขวบแล้วนะครับโดยพบลอยห่างจากฝั่งประมาณ สิบห้า เมตรบริเวณลานหินขาวหินดำหาดแม่รำพึงห่างจากจุดที่เด็กจมหายไปประมาณ สี่ร้อย เมตรครับ กู้ภัยก็เลยนำเจ็ตสกีออกไปนำร่างของเด็กชายกลับเข้าฝั่งนะครับท่ามกลางความเศร้าเสียใจของครอบครัวชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ ต่อมาครับเจ้าหน้าที่ก็ได้นำศพส่งชันสูตรที่โรงพยาบาลระยองครับ ด้านแม่ผู้เสียชีวิตบอกว่าได้แยกทางกับสามีตั้งแต่ลูกชายอายุหนึ่งขวบแล้วก็พาลูกชายไปเลี้ยงดูเอง โดยก่อนเกิดเหตุครับนายณรงค์ศักดิ์ผู้เป็นพ่อมาขอพาลูกชายไปเที่ยวทะเลเพราะว่าลูกชายไม่เคยเห็นทะเลมาก่อนก็เลยอนุญาตครับแต่ก็ไม่คิดว่าจะต้องมาสูญเสียลูกชายไปตลอดกาลแบบนี้ก็เลยทำให้เสียใจมากครับ ด้านนายณรงค์ศักดิ์เองก็บอกว่าเสียใจมากเช่นเดียวกันคือตั้งแต่ช่วงเกิดเหตุนะครับก็มานั่งเฝ้ารอลูกอยู่ริมหาดทั้งคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอนครับและเดี๋ยวหลังจากนี้ครับจะเตรียมนำร่างลูกชายกลับไปบำเพ็ญกุศลที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีต่อไปครับ ด้านเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมย่าหมู่เกาะเสม็ดนะครับก็บอกว่าได้มีการปักธงแดงทั่วชายหาดตั้งแต่วันที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วเพราะว่ามีคลื่นลมแรง พร้อมกับมีการขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวครับให้ปฏิบัติตามจะได้ไม่เกิดเหตุความสูญเสียเช่นนี้อีก ด้านกรมอุตุนิยมวิทยาก็คาดการณ์นะครับว่าในช่วง สาม วันนี้ครับทะเลบริเวณภาคตะวันออกจะมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับรวมถึงถ้าแถวไหนมีฝนฟ้าคะนองคลื่นก็จะสูงมากขึ้นอาจจะสูงได้มากกว่า สาม เมตรเลยนะครับ